สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาเสาร์วันที่ 22 มิถุนายน 2568 ในมุมกล้องครับทุกคนข้ามฟ้ามาไกลเลยทางหลวงหมายเลข 304 ตำบลหนองกี่อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี มุ่งหน้านี่อยู่ในพื้นที่ของหนองกี่นะครับข้ามฟากปุ๊บนี่เป็น ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินทร์บุรีนะจังหวัดปราจีนเฮ็ดถนนใหม่ทุกคนนี่รู้สึกว่าจะขูดผิวถนนใหม่ เฮ็ดใหม่นะครับก็แจ้งเพื่อทราบครับขี่รถด้วยความระมัดระวังว่าหันบอกว่า บ้านหนองกี่หรือตำบลหนองกี่นี่บ่แม่นอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์เด้ อำเภอไอ้นี่ตำบลหนองกี่ จังหวัดปราจีนบุรีนะแจ้งมาเพื่อทราบนะทุกคนขับขี่รถกะระมัดระวังครึ้มฟ้าครึ้มฝนยามเช้าๆที่ผมถ่ายคลิปนี่ก็คือจังฝนสิตกนี่แต่ก็บ่ตกดอกอ่ะเดี๋ยวผมจะเดินทางไปเรื่อยๆพุ่นละกับบินบุรีเขาหินซ้อนชลบุรีรอถ้าเบิ่งบรรยากาศสองข้างทางเด้อพี่น้องเด้ออ่ะสวัสดียามเช้าครับ